ครับได้เวลาจะเอาผึ้งโพรงนะครับ เป็นผึ้งที่อยู่ตามธรรมชาติ แล้วเข้ามาอยู่ที่สวนเรานะครับ อันนี้เป็น รังที่เรา เก็บไว้อยู่ในโซนของโซนผักหวานป่า แล้วก็ ข้างบนถัดมาก็จะเป็น ลูกท้อแล้วก็มะม่วงครับ ก็เพื่อนๆที่ทำสวนเกษตรผสมผสานมีแหล่งน้ำแล้วก็มีไม้ผลไม้ดอกนะครับ ดอกไม้นะครับ ก็จะสามารถเลี้ยงผึ้งโพรงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผึ้งโพรงนะฮะเป็นนำ้ผึ้งเดือนห้าเดี๋ยวจะ เอาเปิดให้เพื่อนดูครับ วันนี้ก็ได้เลือกที่จะเอานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
สวยมากเลยค่ะ
โอ้ ลืมขันน็อตตัวครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ มาดูกันครับ นี่ครับผึ้งโพรงผึ้งธรรมชาติครับ
อันนี้เป็นผึ้งโพรงผึ้งธรรมชาติของที่ไร่เรานะคะ อันนี้ก็คือว่า ไม่ได้เลี้ยงนะคะ แค่ทำกล่องไว้ให้เขามาอยู่นะคะ แล้วก็ให้เขาหากินเองนะคะ เป็น พืช ธรรมชาตินะคะ เป็นดอกไม้ธรรมชาติที่อยู่ในสวนของเรานะคะ ก็จะมีดอกมะม่วง ดอกข้าวโพดนะคะ ดอกมันเบอรี่ ดอกหลายๆอย่างนะคะ อยู่ในเนี้ย ดอกหญ้า ดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามีอยู่หลายชั้นมากเลยนะคะ แต่ว่ารังนี้ รู้สึกว่าหัวน้ำเขายังไม่ปิดนะคะ ก็เลยต้องรอดูก่อนประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ
ก็ ครับก็น่าจะเก็บได้นะครับก็
ค่อยมาเปิดดูอีกทีนึง
เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะได้นำ้ผึ้งเดือนห้านะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ หวานหอมอร่อยนะครับ ก็ มา ทักทายนะครับ สั่งจองได้นะครับ สำหรับเพื่อนที่ชอบความหวานจากธรรมชาติ แล้วมีประโยชน์ครับ เพราะว่าไร่สวนเราทำเกษตรธรรมชาติครับ ใช้ธรรมชาติโดยธรรมชาติครับ น้ำผึ้งนะครับ น้ำหวานของ ผึ้งโพรงไร่สุขสวัสดิ์ก็จะเป็นน้ำหวานที่ มีประโยชน์สุขภาพครับ ก็ วันนี้ก็ว่าจะเก็บครับ แต่ก็ดูแล้วก็สภาพ หัวน้ำหวานยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ ก็อีกสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ครับสำหรับผึ้งโพรงรังนี้ ได้เราก็จะเก็บครับ สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งก็ แวะเข้ามาชมได้ครับที่บ้านท่าเดือตำบลทางอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ การเลี้ยงผึ้งโพรงหรือผึ้งธรรมชาติเนี่ยก็ เลี้ยงไม่ยากครับแค่เพื่อนๆทำเกษตรธรรมชาติครับไม่ใช้ สารเคมีมีแหล่งน้ำครับแล้วก็มีผลไม้นะครับมีดอกไม้นะครับ มีเกสรดอกไม้ครับแล้วก็ผึ้งเขาก็จะ หาอาหารนะครับแล้วก็สร้างน้ำหวานครับ ก็ วันนี้ก็สรุปว่ารังนี้ ยังไม่ได้เก็บนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไร่สุขสวัสดิ์เราด้วยนะครับวันนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ